เฮ้ยนุกเกิดเรื่องใหญ่แล้ว สอยตูดพ่อว่ะ อะไรพี่อยู่ดีๆมาบอกว่าสอยตูดพ่อ สวัสดีครับผมนุกเจ้าของเพจอูซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ NP Sabisu ครับและวันนี้เราอยู่กันในช่อง NP Sabisu สำหรับในช่อง YouTube นี้นะครับ เรื่องมีอยู่ว่าครับวันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องนี้มากๆเลยนะครับสำหรับ เรื่องของเมื่อ ย้อนไปเมื่อวันสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับวันสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ผมก็ได้รับโทรศัพท์จากพี่ท่านหนึ่งนะครับก็เริ่มแรกครับเขาก็ส่งรูปในไลน์มาก่อนแล้ว ส่งรูปในไลน์มาให้ดูว่าอ๋อเป็นรถเกิดอุบัติเหตุชนกันอะไรเงี้ยผมก็ ยังไม่ได้เปิดดูนะครับยังไม่ได้เปิดดูแล้วทีนี้พอส่งรูปมาเสร็จเขาก็ส่งมามีรถสองคันขับรถชนท้ายกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่ท่านนั้นครับเขาก็โทรหาผมเลยครับโทรหามาปุ๊บแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยนุกเกิดเรื่องใหญ่แล้ว สอยตูดพ่อว่ะ อะไรพี่อยู่ดีๆมาบอกว่าสอยตูดพ่อ สรุปก็คือขับรถชนกันเองนะครับขับรถชนกันเองระหว่างตัวขับเขากับรถของคุณพ่อนะครับขับรถชนกันก็คือเขาไปเที่ยวด้วยกันนะครับเหมือนกับว่าขับรถชนกับคุณพ่อแล้วประกันจะคุ้มครองยังไงบ้างคือรถทั้งสองคันนะครับมีประกันอยู่คันเดียวก็คือมีประกันประเภทสองบวกนะครับมีประกันประเภทสองบวกก็คือของคันที่คันที่ชนนะครับก็คือมีประกันประเภทสองบวกปุ๊บแล้วทีเนี้ยมันเป็นการเกิดเหตุระหว่างรถชนรถซึ่งประกันสองบวกจะคุ้มครองรถชนรถแต่มันมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาครับคือว่าเป็นรถของทั้งสองคนเนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นญาติกันนะครับเป็นพ่อกับเป็นลูกกันนะครับถือว่ากรณีนี้ครับรถทั้งสองคันครับเป็นรถของบุคคลใกล้ชิดคำว่าบุคคลใกล้ชิดในความหมายของประกันก็คือเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกแล้วก็เป็นสามีภรรยาที่มีเอกสารที่จดทะเบียนกับทางราชการนะครับว่าเป็นพ่อแม่ลูกเป็นญาติสนิทกันนะครับเป็นเหมือนกับบุคคลใกล้ชิดกัน ทำให้ประกันนะครับจะรับผิดชอบก็คือในกรณีแรกเราต้องแบ่งแยกเคสระหว่างกรณีที่ขับรถชนนะครับรถชนกันเป็นรถชนรถถือว่าเข้าเงื่อนไขของการคุ้มครองของประกันประเภทสองบวกนะครับประเภทที่คุ้มครองลักษณะนี้คือมีประเภทหนึ่งประเภทสองบวกแล้วก็ประเภทสามบวกนะครับที่รถชนรถจะ คุ้มครองนะครับแต่มาโดนเงื่อนไขอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นการชนกันในระหว่างบุคคลใกล้ชิดกันครับบุคคลใกล้ชิดกันที่มีการเชื่อมโยงกันทางกฎหมายทำให้ประกันครับรับผิดชอบแค่รถของตัวเองนะครับรถของตัวเราเองนะครับที่ไปขับชนกับรถคู่กรณีที่เป็นบุคคลใกล้ชิดนะครับส่วนรถของบุคคลใกล้ชิดครับก็ต้องทำการซ่อมเองนะครับถ้าสมมุติว่าในกรณีนี้นะครับถ้าสมมติว่าเกิดคุณพ่อมีอาการบาดเจ็บหรือว่าอะไรเนี่ยประกันในส่วนของประกันประเภทสองบวกก็จะไม่จ่ายให้นะครับทีนี้ถ้าสมมติคุณพ่อเกิดเหตุแล้วเกิดว่าเป็นอะไรหรือว่าต้องเข้าโรงพยาบาลรักษานะครับก็ต้องไปเรียกร้องกับพรบนะครับพรบ เพราะว่าพรบเป็นประกันภาคบังคับที่เอาไว้รักษาบุคคลนะครับแล้วประกันจะดูยังไงล่ะครับว่าความเชื่อมโยงกันว่าเป็นญาติใกล้ชิดกันเนี่ยการเขาจะดูจากเรื่องแรกครับก็คือเขาจะดูจากชื่อคนที่ซื้อกรมธรรม์ครับถ้าสมมุติว่ามีความเกี่ยวโยงหรือว่ามีความเชื่อมโยงกันทางกฎหมายกับรถคู่กรณีนะครับชื่อเจ้าของรถหรือว่าคนที่แจ้งเหตุที่มีความเชื่อมโยงกันว่าเป็นญาติหรือบุคคลใกล้ชิดกันนะครับประกันก็จะรับผิดชอบแค่รถของประกันเท่านั้นนะครับจะไม่รับผิดชอบคู่กรณีนะครับอีกตัวหนึ่งที่เขาดูก็คือดูในสำเนาหน้าเล่มรถครับดูในสำเนาหน้าเล่มรถว่า เป็นชื่อใครแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับรถคู่กรณีหรือเปล่าประกันก็จะสืบจากตัวนี้นะครับเป็นหลักนะครับถ้าสมมุติว่าเกิดมีความเชื่อมโยงกันในสองอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อเจ้าของกรมธรรม์แล้วก็ชื่อเจ้าของหน้าเล่มรถนะครับหรือว่าผู้ครอบครองนะครับมีความเชื่อมโยงกันประกันก็จะถือว่ามีความเชื่อมโยงกันในลักษณะของการเป็นญาติที่ใกล้ชิดกันนะครับประกันก็จะรับผิดชอบแค่ตัวรถประกันที่เกิดเหตุในกรณีรถชนรถเท่านั้นนะครับอย่าลืมประเภทหนึ่ง สองบวกสามบวกเท่านั้นนะครับที่ประกันจะรับผิดชอบแต่ส่วนประเภทอื่นประกันไม่รับนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันจนจบนะครับไว้มีข่าวสารสาระดีๆต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการทำเคลมเรื่องการซ่อมสีรถหรือว่าเรื่องอุบัติเหตุต่างๆหรือว่าข่าวสารของวงการประกันก็จะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปถัดไปนะครับ
ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับสำหรับใครที่ดูใน Facebook Fanpage อู่ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ NP Sabisu อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่ดูใน YouTube NP Sabisu อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ